สวัสดีเพื่อนๆชาว FC นะครับ วันนี้ เสาร์อาทิตย์นี้วันหยุด เช้าก็ เปิดอะไรฟังเล่นๆ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ เตรียมบรรจุกระสุนใหม่ กระสุนเก่ามันไม่แรง แอคคอร์ด 15 นิ้ว ถอดออก เตรียมใส่ตู้ เอา คันนี้ 15 นิ้วโค้งหล่อ ไว้ ประมาณ 4 นิ้ว เตรียมบรรจุตู้ใหม่ ทดสอบดูแล้วมันไม่สะเทือน มันก็สะเทือนในส่วนหนึ่ง แต่ว่า มีเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันไม่แรง เดี๋ยวเอาลำโพงเก่ามาให้ เพราะว่าเขาถอดใช้หน้า 18 หมดแล้ว ก็เอาหน้า 15 เก่าๆมาให้ บริจาคมา เสาร์อาทิตย์นี้ก็เดี๋ยวจะ บรรจุใหม่ แล้วก็จะลอง ดูซิว่ามันจะแรงแค่ไหน นี่ครับ ได้มา 4 ใบละ เสียงกลางเป็นหน้า 12 ตอนแรกใช้กับหน้า 10 แล้วมันเสียงมันไม่โอ เสียงกลางมันจม เพราะว่าเบสมันเป็นซับอย่างเดียวเลย มันไม่ตอบเสียงกลางให้เลย มันไม่มีเสียงกลางออกมาเลย เปิดยังไงก็ไม่มีเสียงกลางรอดออกมา ก็เลยต้องใช้ middle เป็นหน้า 12 ครับ เอาใบเก่ามาทำใหม่ ใบนี้ลงมาจาก รถแห่ รถแห่คันเก่าใช้ 12 นิ้ว มันมีอยู่ 6 ใบ เอากลับมา 4 ใบ อีก 2 ใบไปติดรถแห่คันเล็ก ไว้รับงานเล็กๆนะครับ ก็เดี๋ยว ตีแหลกไว้แล้วหมดละ เดี๋ยว เสาร์อาทิตย์นี้ลงสีใหม่ เอามาตั้งเทิร์นๆไว้ก่อนเพราะกาวมันยังไม่แห้ง เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ขัดแล้วก็ลงสี แล้วก็บรรจุกระสุนใหม่ คันนี้ อินทนนท์ 1,200 วัตต์ เห็นเขาบอกว่าแรง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือชุด นั่งฟังเล่นทุกวันตอนเช้าร้องคาราโอเกะเล่น อันนี้คือมุมซ้อมกลอง กลองไฟฟ้า เวลาเราซ้อมเราก็คือเราอยากซ้อมเพลงอะไร เราก็ใช้คาราโอเกะ ใช้คาราโอเกะแล้วก็ตัด sound กลองออก แล้วก็ตีกลองสดใส่ ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมเยือนเข้ามาแวะชมช่วยกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คนทำซาวครับ ขอบคุณครับ